สบายดีพี่น้อง
ผ่านไปนี่แหละ ใส่หัวนี่ ผ่านมาเลย เอาไป ข้อยสิไปหับอยู่เพิ่น เอาลง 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 เอามันไหลลงนี่แล้ว จับเอา จับ จับนี่ ดึงขึ้น ดึงมาพร้อมกันเบิดเด้อ ข้อยสิไปหับเพิ่น
สายไฟก็ดึงบ่
เออ ดึงแล้วมันกวดอยู่ ดึงกองไว้ให้เพิ่นแหละ
ปะมันเตือนลงไปไหน เดี๋ยวเราขึ้นมา ปะลงมา มันขึ้นหักแตกเลยมัน เรียบร้อย
ฮะ
เขาต่อรุด
จะปาเชือกเลย
โอ้ มันหลุดอยู่ดีนี่ปะ
ปาเชือกเลย เชือกอะจับดีๆ เด้อ อย่าปาเด้อ
เอาขึ้นนำกันแล้วพร้อมกัน
มันหลุดบ่ โอ้ มันต่อบ่
มันหลุดบ่ มันหักบ่
ฮะ
หลุดมา
ปาเด้อ เชือกกับสายไฟ เออ ไว้
มันหัก มันหัก
หักต่อใหม่ ดึงขึ้นมา ดึงออกมา มา จับมาสิ ออกมาสิ เออ ยกขึ้น ยกขึ้น เอาปูนั่นจะปาด้วยสายไฟเด้อ กับเชือกมัน คงมา เออ มา ดึงมา มันยากไหมเลย เออ โอ้ย มา
ต่อเนาะ นี่ซื้อท่อมาต่อ ท่อต่อ
เออ ซื้อท่อต่อแล้ว
ใส่กินเลย
ไปแล้ว ซ่าบ่ได้ ซ่าไม่หักนะ เอา เด้อ เด้อ เดี๋ยวเราก็ได้ พอดึงท่อเขาบ่ได้ดึง
มันยาวพี่น้อง ดึงออกไปแล้วมันก็หัก ดึงออกไปแล้วก็หัก ได้ต่อใหม่กัน
ว่าอยู่ว่าดึง จวดจวด
จับดีๆ เด้อ เชือกกันเด้อ อย่าให้มันหลุดลงเด้อ
เออ บ่หลุดหรอก
ย่องัดลง เอาลง ลง เออ
หักอีกแล้ว
ตัวหาอยู่เนาะ
มันบ่มีผู้โต่งอยู่ว่างนี่
เมื่อแล้ววะ
โอ้แล้วต้องหลายคน ฮะ มันต้องเป็นตอนนี้
คือจะขอต่อมั้ง เอาบางทีเขามีอย่างเนาะ
มันเป็นน้ำหยังเป็นน้ำใดบ่จ้ะว่า
แต่ได้มันสั่นก็ได้เนาะ
ได้ตายบ่ตด
ว่ากัน
มันตีแค่ตัวนี้แล้วตาย เราไปแปลงบ่ แปลงให้ซื้อใหม่
แป้งหรือสิซื้อใหม่ถ้าแป้งได้ก็แป้งเอาถ้าแป้งบ่ได้ก็ซื้อใหม่สองอย่าง
เอาไปแปลงเบิ่งหั่นแหละ
ลองเบิ่งเนาะ ทำบ่ได้ก็เอามาคืน
ไกลเนาะหันแปลง
พี่น้องเนาะ
เรื่องนี้ 32คิดแล้วนะ
กินข้าวไป มันเบี้ยวนะ ไปแย่เบิ่งมันก็ยังเบี้ยวนี่
32ตัวมาเท่า7
ใช่ไหม
ระวัง ยกขึ้นมันรถมันตัวให้กูจะเอาสามตัวนี้เลย
ตอนนั้นแห้งคักแล้วไปแนมเบิ่งข้างหน้าไปขี่ไล่
เอาอย่างหัวมันต่ำมันสูงเวลาเขาแนมของเราเขาปลาล้มนี่นะ
วอ มันงามเลยแบบ
งาม โอ้
ว่าต่างจะ
งามมันอะไร
ต่างจะเป็นกับสร้างมืออาชีพมันก็ต่างกันเลยเนาะ
เห็นไหม
เอามาก็
ยับลงใหม่แล้วได้ใหม่
ไม่บ่
มันจะเป็นได้พี่น้องเลยมัน
ตัวนี้เป็นแล้วเลย เห็นอะไรมันคือมึง
จะน้อยสีแป้งได้พี่น้อง เพราะว่าเท่านั้นแล้วเบ้าหลายคน เอาไปแป้งเองแล้ว
เพิ่นเอาแพงเพิ่นพี่น้องเลย แบบไปแป้งอยู่ห้างเขาแหละ300 บาทหนึงพี่น้องบ่ฮอดครับ
เขาหน้าเขาก็บอกว่า
เพิ่นว่า
ขึ้นกันมาลากับ ขาน้องอีกมาคนหนึ่งแต่ก็คอยดึงพี่น้อง แล้วเพราะว่าไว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 เดี๋ยวนี้รถ
ตัวนี้30ตัวนี้31ตัวนี้32ตัวนี้27
เพิ่นว่าถ้าเพิ่นไปแป้งน่ะ ฟ้องเกินว่า2,000 บาทนะพี่น้อง
ได้กัน
ข้างหน้าเลยไปครับ
เกือบแล้วหาแสน
น้อง เลย300 บาทเนาะ อยู่ห้านมัน
300 บาทครับ2,000 บาทนะพี่น้อง
แปลงมันคือ
แพงมันแพง
บ่ปั๊บ
300 บาทกับ2,000 บาท
ได้เลยตอนหัวเลย
อืมต้มแซ่บเลย
ผับมาไหมครับ
กินแล้วกินแล้ว
หืม
เออ
นี่นะ
กินมากินนี่เราขี่ปะเตเยอะ
อืม
ไม่นอนไม่ได้กิน
ไม่สร้างมารีบมาสอยพี่น้องเลยร้านต่อ ให้มันแล้วมันถั่วใช่ไหมเพื่อนกับซิไปยิ่งนั่นแหละทางเทิงเนี่ยมันหัวพี่น้อง งานยังลายอยู่พี่น้อง เกือบตีนแตกแล้ว
ตีนแตกบ่
โมง30แล้วนะ
อืม
บัวโซหนาเพื่อนอาจจะเป็นบัวเสาใหญ่ๆเนาะเลยเนาะคือเนาะ เสาใหญ่ก็คือได้
โอ้30ที่นี่นะ
หืม อีช้างมันนะ
ตัวนี้นะ27รุดกูหมูตัวถึกอยู่ตัว31 32กับ30
ยกหัวไม่ขึ้นรถ
ยับหัวมันลง
ฮะ ทุบไม้เบิดจ้ะ
เออเดี๋ยวเกียร์ตัวนี้ออกเลยเดี๋ยวยับลงทางนี้
อืม
เดี๋ยวออก
เหี้ยตัวยังออกเลย
มีแต่ตัวนั้นและต่ำลง เพราะว่าตัวนี้มันสั่งขึ้นเมื่อแหละตัวนั้นมีแต่พิษตัวนั้น
มัน สูงโพดตัวนี้ โอ้เห็นยังครับว้าวยองเลย
บอลลี่เละ
ฮะ
ยกขึ้นมันได้สมหมูมาลดให้มันได้สำนด
แต่ทำหมูไม่ได้นี่ทำหมูไม่ทำนี่
เพราะให้มันกลายเล็กขึ้นไปกระยามัน กลายเล็กขึ้นไปรถ
อันนี้ทำไม่ยากหรอกครับโป้ก็ได้ได้แล้ว
ให้มันกลายเล็กขึ้นไปรถ ให้มันแล้วไวๆนะ ทาสีเอา
โอ้ยก็ลายเส้นเติบนะไม่ใช่ทำเลย
อืมอย่ามัน
สี่เส้นถูกเลย
อย่ามันเอาไปไหนละ
ฮะ
เอาไปนั่นแหละ
โอ้
ถูกมันเสียเวลาแหละ
เอาไปเบิ่งข้างนอกก่อน ผมสีใส่ห้าวผมสีใส่
กับแจมันเฮ็ดเสาโซให้ลี
เฮ้ยเสาใหญ่ยังวะ
โซหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยให้จ้างสร้างลี่เอา
เออเสาทางหน้านั่นน่ะงาม ใส่งวงสร้างบ่เออ ใส่ไก่บ่
เสาโซ
โอ้เจ็บหัวน้ำงามมากเลย โอ้แม่บ่เห็นครับ
<laughs> เอาอันน่ะบังปลาลมบ่บัง อันนั้นแล้วยังวะ
โอ้
เอา
เอาตีมาเอาตีมา
แข็งอยู่ลูกแข็ง
เอา
เอาตีไว้ใช่นะเอาสายพานนี่สิ บ่ มาทางนี้
โอ้วางแป้งได้
เอาคลิปนี้ก็น่าสิลาพี่น้องไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกาน้าได้พี่น้อง
ฝากติดตามช่องบ่ตัวซิวๆเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องหน่อย
บ๊ายบายพี่น้อง
ปากตลอดเนาะ
ฝากตลอดก็บ่ฮู้ว่า FC เพิ่นสิติดตามหรือบ่ก็บ่รู้